สวัสดีค่ะช่วยกดติดตามช่องของโลตาเพลินเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สุดยอดเลยครับ อ่า นี่ครับ ระยะห่างปากแบบนี่กะ สามสิบเซนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ระยะห่าง นี่ผมก็จะยิงแม็กลงนี้ ส่วนทางนี้ก็จะยิงแม็กเข้านี้ครับผม อยู่ครับผม รับน้ำหนักได้สบายครับผม นี่ครับ อ่า อันนี้ เทยังบ่เต็มนะครับเด้อ นี่ครับ อ่า ยังบ่เต็ม เพื่อให้ปูนมันเซ็ตตัว บ่ให้เทเต็มเลยเด้อพี่น้องเด้อ ให้บกให้มันให้มันนั่นห่างๆแบบไว้จังน้อยครับผมประมาณเซนสองเซนครับผม รอให้มันเซ็ตโตแล้วก็ เฮาก็จะผสมปูนมาเทอีกที เพราะว่าเฮาเทเต็มเลยนี่บ่ได้ครับ มันสิยุบ มันสิยุบลงคือเก่าครับ นี่ครับเฮาจะเหลือไว้ประมาณนี้ครับ ประมาณหนึ่งเซน นี่ครับ เหลือไว้บ่ให้เต็มหนึ่งเซนประมาณนี้ครับผมบาดนี้เฮาก็ผสมปูนใหม่มาเทอีกที แล้วก็ปาดงามๆอีกทีเนาะพี่น้องเนาะ อ่านี่ก็เป็นขั้นตอนการ อ่าเทคานเนาะครับเนาะ นี่ครับก็เหลือหนึ่งคานสองคานสามคานเหลือสามคานครับผม อ่าเหลือสามคาน เทไปแล้วหนึ่งสองสามสามคานก็กลัว ก็น่าจะหมดอีก สองลูกครึ่งคือกันครับผม นี่ครับ ปูนปอร์ตแลนด์หรือว่าปูนสำหรับงานโครงสร้างโดยเฉพาะเด้อ อันปูนอันอื่นอย่ามาใส่เด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าสิเป็นปูนอเนกประสงค์ก่อฉาบเทอ่าเอามาใส่บ่ได้ครับผม อ่าใส่แล้วมันเป็นหยังวะติ ใส่แล้วมันบ่แข็งครับ มันบ่แข็งการเซตตัวของเนื้อคอนกรีตนี่มันจะบ่คือกันครับอ่าตัวนี้นี่เทไปแล้วชั่วโมงหนึ่งปูนมันสิเซตโตทันทีครับ เซตตัวเอ็ดให้เนื้อปูนแข็งทันทีครับ อ่า นี่ครับ สำหรับงานหล่องานเท อ่าเทเสาเทคานเทตอหม้อ ช่างโหลดสิเลือกใส่ปูนตัวนี้ครับ ปูนปอร์ตแลนด์ประเภทหนึ่งครับผม อ่า พามาเบิ่งพามาชมครับ อ่าเดี๋ยวขั้นตอนวิธีผสม เดี๋ยวตอนบ่าย ผมสิมาอ่าถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะตอนบ่ายเนื่องจากว่าตอนนี้เที่ยงแล้วก็พักกินข้าวกินน้ำซะก่อนเนาะครับเนาะ ตอนบ่ายกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็สิมารีวิวให้เบิ่งว่าอ่าใส่ทรายเท่าใด ใส่หินเท่าใดใส่ปูนเท่าใดเนาะครับเนาะ เหมือนเดิมคือเก่าครับผม ผสมมือครับผม นี่ครับ ผสมมือ ผสมมือล้วนๆครับบ่มีโม่มีหยังหรอกครับนี่ครับงานน้อยๆอย่างสี่ อ่า มีกระบะสองกระบะนี่แหละครับ มีกระบะมีถังมีจอบนี่แหละครับ ผสมกันง่ายๆครับขั้นตอนง่ายๆเดี๋ยวช่วงบ่ายช่างโรจน์สิพามาเบิ่งวิธีผสมกันเนาะครับเนาะ โอ้ล้างก่อนบ่ โอ้วิธีล้างคือคักแต่ว่า
เพื่อที่ข้างแต่ว่า มันติ้วเลย
เหมือนเตียวๆเลยพุ่นน่ะ เอ้ยดีแท้ไม่ไอ้สอนมา
ฉันง่วงอยากกินน้ำกับมุนยังสี่ละหาง
ว่า โอ้ อืมโอ้ เมื่อนี้ทีมงานพี่น้องครับมาซอยกัน โอ้ ได้พี่น้องหลายก็ดีจังสี่แล้ว
หลายยุคพายุหลายขี้ขานนี่ดิ หลายกินนี่คือแบบ
<laughs> ป้าก็บาปนะครับ
เร็วเนี่ยเป็นหยังเลยนี่
เออสี่อ้าวอีกครั้งหนึ่ง
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วครับ
เอาหินหินรับหินหิน
อืม เออ
อย่าพึ่ง
ทรายห้าถังเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับทรายห้าถัง อ่า
เอาตรงกับบ้านก็พอบอก
แมน
ปูนบ่มานี่
ปูนอยู่นี่ครับ นี่เหลือครึ่งหนึ่งพอดีอยู่นี่ อืม โอ้ อืม นี่ นี่กระบะสุดท้ายครับคาดว่าจะเต็ม อืม โอ้ คนน่ะ ปลาหินกะโอ้ มีแต่ ทีมงานสาวโสดครับ อืม <laughs> ว่า <laughs> อืม นี่เขาก็ดึงกลับไปกลับมาแต่ละหน่อยอย่างสี่ละครับผม อืม อ่า สวยงาม อ่า อ่าวันนี้ก็ดึงกลับมา เตรียมน้ำเท้า เตรียมน้ำเลย เหมือนเดิม โอ้ เปลี่ยนเปลี่ยนครับ
หืม
โอ
บ่เป็นตาสมคนในรอบเนาะ
้
อย่า
สมคุณกับเก่งไหมเนาะ
เออ
อย่าหยองอย่าหยองกินหมดจกเลยนี่
<laughs> โอ้ อืมคนหนาโอ้คือ คือคือคือแล้วจังสิโอ้ย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งแต่เอฟเฟกต์ก็คือ กินขาดแต่ค่าเขา
เก่งเก่งปานนี่ว่าไปก็ได้ดอกสิงคโปร์สิงคโปร์กะ
มาลงทุนมาหลาย
โอ้ยหนอ <laughs> ว่าโอ้
กลับมาเธอหน้ากับพร้อมครอบครัว
อืม ป้าเถอะโอ้ ของครอบครัวเลย ครอบครัวใหม่เลยบ่ <laughs> ได้ยินอยู่ สิ่งของฟังอยู่อ่าบันเกียร์ให้เสมอบานเนี่ย เกลี่ยให้เสมอเลย แล้วก็น้ำใส่เลยครับ อืม
น้ำจะคู่บาที่
น้ำสามถังเด้อพี่น้องเด้อ น้ำสามถังสะก่อน
ลาดนาที่
อืมแมน ใส่น้ำแล้วเราก็มาไว้จัก ห้านาทีสิบนาทีสะก่อนมันจังผสมง่าย อืม นี่ถังที่สองเนาะ
ไปกันแล้ว
อ้าว ถังที่สามครบอ้าวเราก็พักไว้สะก่อนมันนี่เป็นการมาน้ำไว้
มาใส่หินค่ะ
โอ้มื้อนี้มีแรงงานพม่าล่ามันมาซอยงานนำครับผม ใส่ผ้าขาวม้าคือคือ โอ้บิงกะละบา <laughs> ทำเป็นซาบิลาเป็นว่าพม่าเพิ่นคุยกัน
แปลว่าอย่างน้อย
ทำเป็นซาบิลานี่กินข้าวแล้วบ่
โอ้
อืม คันเพิ่นกินแล้วเพิ่นก็สิว่าซาบิบีเพิ่นว่า เออ
แกงหน่อไม้เขาแปลว่าอย่างน้อย
แกงหน่อไม้จัก <laughs> เพราะว่าอันเขาบอกซ้ำนั่นนะ <laughs>
โอ้จะเอาเอาน้ำนัวมันลงบ่ครับอันนี้
ฮะ โอ้พระเอกมาบ่โอ้ โอ้พระเอกกำลังมาครับผม <laughs> ว่า โอ้
มีแต่เวทมีดอก
อืม
ต่อลมนาน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้เป็นอะไร
สบายดีครับ
สบายดีบ่
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วยัง
กำลังครับกำลังจะร้อย
หากะเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเนาะ
ครับ
โอ้
คือนาคือว่าฟุตบอล
เออ เอาสีเพิ่นมาขายยางครับมื้อนี้พุ่นครับ ยางเพิ่นเตรียมใส่รถไว้เต็มรถเลย
นาคือมาฟุตบอล
กะว่าเทปูนนี่แล้วสิเอายางไปขายให้เพิ่นครับผม
บ่บ่ได้เมา
ยกถ้าตัดไม้ไป
ถึงจะเมาเมาเขาเมาเธอ
ตัดเต่าหูเหมือนตัดฟืนครับเต่าหู
อาสัตว์โห
ครับพูดแล้ว
เออทำทำ
จะได้โควิด
อ่า
หมอมนุ
เออทำหมอเพิ่นเอาฟ้าบ้างไว้
แห้งบ่อยู่หมอ
โอ้ สาวฟืนเนาะ
โควิดแรงไหม
อื ม
หลายเพราะโควิดอยู่
อ้าวบานนี้ก็คนแล้วเด้อพี่น้องเด้อโอ้ คนแล้วมันก็สิเป็นแบบนี้นะครับเนาะโอ้ เป็นแต่แสบแต่พุ่นน่ะ น้ำเหนียวตวงลวง <laughs> หวาย น้ำเหนียวตวงลวงเลย เท้าหินเท้า น้ำบ่ไหลบ่ อื
เขาไปเทของเขาแล้วเอาแห้งขึ้น
ม โอ้ บักน้อยๆนี่มาหยังเนี่ย ใส่เบิ้ง เดี๋ยวหนามาดูโอ้ยบักสิเด้ยส่งผมมา
แห้งสิอ้อยอ้อยสิอ้อย แห้งสิ
<laughs> เจ้าบักสิเด้อแม่
บักที่เด้อ บักมักที่ด่าฮะ
<laughs> อื
จะปูนี่ต้องรอดทำไมหรือเอา
ม
ซี่แพ็คนี่
สิเอาอันนั่นเอาไม้ไผ่บ้านเจ้าหั่นแล้ว มาปู
เอาแผ่นพื้นเธอ
เออ <laughs> ไม้ไผ่บ้านทุบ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 แล้วก็
ได้ย้อนบ่ไฟเผาถิ่มเบิดเนาะ
แล้วก็เทปูนเนอะ
เอ อ
นานุกโอ้ย
<laughs> โอ้
เอาเอาเอาอันเอาหินจะคู่นี่
เอาหินแปด
เอาไปแล้วคู่ที่ครับ
มาแล้วสี่ ใส่แปดถังเด้อพี่น้องเด้อหินนี่ครับ ใส่แปดถังสิพอดีงามเลยครับ
ว่าจะมีได้อยู่บ่
อืม อืม โอ้ โอ้พุ่นน่ะพระเอกไงโอ้แข็งแรงละตัวนี่ ปาดโธ่ บ่ธรรมดาตัวนี่เนาะ คัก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  อืม ได้การครับบาทเนี่ย
แปดแล้วครบแล้ว
ครบแล้วเนาะ
แปดคู่ขลุ่นแค่ขลุ่น
แค่โอ้ <laughs> ได้การ นี่ครับ รวมแล้วก็สิเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อถ้ามันเหนียวเราก็หยอดน้ำใส่จักหน่อยครับผม นี่ครับ อืม นะบอกจักหน่อยมันก็กระเด็นใส่ เอ
เอาเลยบ่ครับเนี่ย
ย่างย่าง เออ ใจเย็นใจเย็น โอ้นี่ครับ อืม นี่ผสมเทื่อละครึ่งถุงนี่มันก็สิเอ็ดสำบายจังซี่เด้อพี่น้องเด้อเอาผสมเทื่อละถุงหนึงนี่ มันสิล้นกระบะมันสิเอ็ดยากมันสิคนยากครับผม นี่ผสมเทื่อละครึ่งสิเอ็ดสำบายครับผม
ใช่จะคู่นี่
ทรายห้าคุ
หินแปด
หินแป๊บ
ทรายห้าหินแปดปูนครึ่งลูก
ครึ่งสอบ แค่นี้บอกละแค่นี้บอกละเอามาแค่นี้
เบ้ยแม่เพิ่นกะ โอ้ มาทั้งแม่ทั้งลูกเนาะมื้อนี้เนาะ อ้าเถอะโอ้ คนน่ะเอาสีบ่ธรรมดาเด้อ เดี๋ยวนี้สีเป็นคนใหม่แล้ว เออ แต่ละมือแต่ละเว้นอยากมาแต่หน้าวะเถอะ อืมโอ้
ต่อต่อกันต่อกันต่อกัน
อืม
อ๋อขึ้นนักเลยพ่อ
อ่า ตักหลายเลยนักอืม อืม โอ้คนน่ะ เอาสีเราแข็งแรงได้ครับคู่มือนี่ อืม
สู้ๆครับสู้ๆครับ
พม่าลามันเข้ามาทางในอีก พม่าตัวนุ่งผ้าแพรเนาะ
เรียกไว้ มาเด้อมาตำบักหุ่งจ้า
เออ อืม เครื่องแล้วแมันบ่
ทำงานแล้วก็สนุกสนาน
โอ้ พ่อจะดอก พ่อจะดอกขาดว่า โอ้นี่ครับรวมแรงรวมใจมีแต่ไทยพี่น้องนี่แหละครับ ซอยกัน พาไปเบิ่งทางนี้ครับ
อย่างก็คือว่าที่เด้อ
โอ้สิเต็มแล้ว โอ้
แข็งแข็งไว้
อืม โอ้พอดีแมันบ่ ป้าดเถอะ วิศวกะขึ้นแน่นอนแต่ว่า แน่นอนขนาดเลยวิศวกะ ป้าดเถอะ
วิศวกะบ่
มือเดียวแล้วครับพี่น้องเทคาน อืม
ระบบ วาย จี ด้วยระบบไฟฟ้าครับ
เอา เอาพรสวรรค์บ่มาเนี่ยบ่แล้วได้นี่
ครับหมดแล้วครับ
อืม
ปล่อยไฟบ่มาบ่แล้วครับงาน
แม่นบ่ มือเทพื้นก็อย่าลืมเด้อ
ได้เลย ถ้าไม่ติดงานนะครับ วันนี้พอดีพักงาน
โอ้ <laughs>
เข้าแก่ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ทั้งเฒ่าทั้งแก่
แม่นบ่
เขาเรียกว่าเฒ่าแก่
โอ้ เอาโอ้ได้การครับพี่น้องมาเต็มทุกคานแหละครับบัดนี้โอ้ ดีใจดีใจครับผม แล้วแล้วบัดนี้ช่วงวะช่วงวะแล้วบัดนี้ บัดนี้ก็สิทำแบบ พื้น เฮ็ดแบบพื้นแล้วเรียบร้อยใส่ไม้คำยันโอ้เมิดไม้หลายเติบครับอยู่ในนี่ ใส่ไม้คำยันแล้วก็สิสานเหล็กสานเหล็กแล้วก็จังสิเทครับผมนี่ครับมันจะเป็นเคิร์ฟแบบนี้นะครับ อ่าพื้นคานสูงจากอ่าพื้นขึ้นมายี่สิบเซน อ่าก็เหลืออยู่สิบเซนครับผมกับบ่ฮอดสิบเซนดีนะครับประมาณ แปดเก้า เซนนี่ครับ นี่ครับก็จะสานเหล็กงอเหล็กเข้ามานี่แลนยาวไปพูน ทางนี้งอเหล็กอันนี้แลนยาวไปพูนสานสานกันอ่าก็สิตีแบบเข้ามานี่อีก แบบตัวนี้ก็สิแกะออกก่อนครับ แกะแบบตัวทางในออกก่อนเมื่อสุโตแล้วก็ ใส่พื้นเข้าไปแล้วก็สานเหล็กแล้วเรียบร้อย
น้ำนัวน้ำนัวมันด้วยนี่
พื้นข้างบนก็สิอยู่ระดับนี้ครับผมนี่ครับที่ผมทำ แบบคานที่บ่ซ้ำกัน เพราะว่าเอ็ดแบบนี้มันสิแล้วเทื่อเดียวครับพี่น้องถ้าเฮาเอ็ดคานเสมอกันนี่เนาะ เอ็ดคานเสมอกันนี่เฮาเทตัวนี้แล้วพอเฮาสิเทพื้นเฮาสิได้มาเข้าแบบเท อีกเทื่อนึงอะนะเอ็ด ก็เลยเป็น เข้าแบบสองเทื่อนะครับ อันนี้คือผมเข้าแบบเทื่อเดียวเลยให้ฝั่งนี้สูง ให้ฝั่งนี้ต่ำมันก็สิเป็นเนื้อปูนสิบเส้นอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ก็สิเป็น พื้นเนื้อพื้นเสมอไป แบบนี้นะครับเนาะ เอาคลิปนี้สมมาพาควรเด้อพี่น้องเด้อหวังว่าคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับเนาะสำหรับผู้ที่กำลังที่จะทำบ้านหรือว่ากำลังสิต่อเติมรีโนเวทบ้านของท่านนะครับเนาะหากสิทำแบบนี้ก็เบิ่งคลิปของช่างโลดก็ทำตามได้เลยเด้อครับเด้อ ขอบคุณครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆครับที่คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่างโลดด้วยดีมาตลอดนะครับเนาะสุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องทุกท่าน อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรง นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสน แบนมือไปให้ได้แก้วมณีโชคดีทุกคนทุกท่านเด้อครับเด้อสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ